จังหวัดกาญจนบุรีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีออกพรรษาชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี วันที่ 8 ตุลาคม 2568 เวลา 8:30 น.ที่บริเวณลำน้ำแม่กลองชายหาดหน้าวัดบ้านถ้ำหมู่ที่ 1 ตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสันอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีออกพรรษา 30 ฝีพายและ 12 ฝีพาย ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 โดยมีนายอนันต์แม้นทิม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อย กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขัน การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายชูศักดิ์แม้นทิม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต 2 นายนพพลสุกิจปราณีนิต นายอำเภอท่าม่วง หัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอสม และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง องค์การบริหารส่วนตำบลเขาน้อยได้จัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีชิงถ้วยพระราชทานขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป การแข่งขันเรือยาวประเพณีถือเป็นกีฬาทางน้ำที่มีรากฐานมาจากวัฒนธรรมประเพณีความเชื่อ และค่านิยมของคนในชุมชน ซึ่งได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายจนพัฒนาเป็นการแข่งขันระดับชาติ และระดับนานาชาติ ปัจจุบันยังได้รับการบรรจุให้เป็นชนิดกีฬาชิงเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ โดยมีการพัฒนารูปแบบการแข่งขันให้มีความเหมาะสม และได้มาตรฐานตามหลักสากล จังหวัดกาญจนบุรีคิกออฟเปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวจังหวัดกาญจนบุรีนำร่องพร้อม 4 จังหวัดชายแดน ลดภาระประเทศด้านค่ารักษาควบคุมโรคแนวชายแดน วันพุธที่ 8 ตุลาคม 2568 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมหลวงปู่หลิว สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์สุภควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับชมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวก่อนเปิดกิจกรรม Kick Off และเยี่ยมชมศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ One Stop Service และศูนย์เรียนรู้สาธารณสุขชายแดนโดยนายวรโชติสุคนขจรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานพร้อมทั้งได้โฟนอินรายงานจากจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อร่วม Kick Off ด้วยจากนั้นนายวุฒิพงศ์สุภควนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธี Kick Off เปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จขับเคลื่อนการตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวจังหวัดกาญจนบุรี โดยนายแพทย์ธีรพจน์ฟักน้อย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานจัดหางานจังหวัดกาญจนบุรี ที่ทำการปกครองจังหวัดกาญจนบุรี จัดพิธีคิกออฟเปิดศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service ตรวจสุขภาพและประกันสุขภาพแรงงานต่างด้าวจังหวัดกาญจนบุรีนำร่อง 4 จังหวัด ที่มีศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมา เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนต่างด้าว ที่พำนักอยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวและประสงค์จะออกมาทำงาน ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 และสนองตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในประเด็นเร่งรัดให้แรงงานต่างชาติหรือต่างด้าว ซื้อประกันสุขภาพลดภาระประเทศ เปิดให้บริการตรวจสุขภาพและซื้อประกันสุขภาพภาครัฐ ที่ต้นทางครอบคลุมสิทธิทุกจังหวัดปลายทาง และขยายสู่ทุกหน่วยบริการเต็มรูปแบบทั่วประเทศ ในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีมีศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมา1แห่ง คือศูนย์พักพิงผู้หนีภัยสู้รบบ้านต้นยาง อำเภอสังขละบุรี ได้ดำเนินการสำรวจความประสงค์ที่จะออกมาทำงานจำนวน 419 คน ประกอบด้วย อาชีพทำสวนผลไม้ โรงงานก่อสร้างและไร่อ้อย โดยคนต่างด้าวกลุ่มนี้จะได้รับการตรวจสุขภาพและซื้อประกันสุขภาพจากโรงพยาบาลสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะดำเนินการจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล การตรวจสุขภาพ และการซื้อประกันสุขภาพ ทำให้เกิดความสะดวกทั้งแรงงานต่างด้าวและเจ้าหน้าที่ รวมถึงสถานประกอบการ ภาระประเทศด้านค่ารักษาและควบคุมโรคแนวชายแดนอีกด้วย ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านเสน่ห์พ่องจัดพิธีไหว้เจดีย์ไฟในเทศกาลบุญออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เพื่อความเป็นสิริมงคลและต่อชะตาชีวิตตามความเชื่อของบรรพบุรุษ คืนนี้ซึ่งตรงกับวันแรมขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 และตรงกับคืนวันออกพรรษาเป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงสว่างไปทั่วผืนป่า เป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคืนนี้ ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงในตำบลไล่โว่จะประกอบพิธีไหว้เจดีย์ไฟ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สำคัญหนึ่งในงานบุญออกพรรษาที่จัดกันทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลไล่โว่ โดยปีนี้ที่บ้านเสน่ห์พ่องตำบลไล่โว่อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร มีการจัดพิธีไหว้เจดีย์ไฟ เหมือนทุกปีที่ผ่านมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ชาวบ้านทุกเพศทุกวัย ต่างทยอยเดินทางมาที่วัดเสน่ห์พ่อง ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน เพื่อไหว้พระรับศีลรับพรจากพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ตลอดช่วงเข้าพรรษา ภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมสงฆ์บนวัดแล้ว ชาวบ้านได้ย้ายลงมายังบริเวณลานหน้าวัด เพื่อร่วมพิธีการไหว้เจดีย์ไฟ ซึ่งเจดีย์ดังกล่าวได้จากการนำไม้ไผ่มาสานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายพีระมิด อุปมาขึ้นเป็นเจดีย์เพื่อไว้จุดเทียนในการประกอบพิธี โดยเทียนที่นำมาจุดบูชาเจดีย์ไฟนั้น เป็นเทียนที่ปั้นขึ้นมาจากขี้ผึ้งที่หาได้จากในป่าธรรมชาติ ที่สำคัญต้องเป็นรังผึ้งที่ผึ้งป่าได้ทิ้งรังไว้หลังจากได้มีการย้ายไปสร้างรังใหม่ จึงจะถือได้ว่าเป็นสิ่งของที่สะอาดและบริสุทธิ์ ขั้นตอนสำคัญในการปั้นเทียนอยู่ที่การนำเส้นด้ายที่จะทำไส้ของเทียน โดยเส้นด้ายได้จากการปลูกในไร่ข้าว มาทำเป็นไส้เทียน โดยจำนวนเส้นด้ายที่จะมาทำเป็นไส้เทียนนั้น ต้องมีจำนวนมากกว่าอายุของเจ้าของเทียน1เส้น สมมุติถ้าเจ้าของอายุ 20 ปี ต้องใช้ไส้เทียนจำนวน 21 เส้น ซึ่งเจดีย์ไฟที่ทำขึ้นมาจะมีจำนวนทั้งหมด 3 องค์ด้วยกัน ทั้งนี้ตามคติความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงตำบลไล่โว่นั้น การบูชาเจดีย์ไฟนั้นถือเป็นบุญใหญ่ ในช่วงเข้าพรรษาจัดขึ้นมาเพื่อเป็นการบูชาคุณ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มีการสันนิษฐานกันว่า ในอดีตการจะสร้างเจดีย์เหมือนปัจจุบันเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก คนในอดีตจึงคิดค้นและดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่รอบตัว มาสร้างให้มีรูปร่างลักษณะเหมือนหรือใกล้เคียงสิ่งที่ได้เห็นและได้รับรู้ต่อๆกันมา การไหว้เจดีย์ไฟในคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 คืนวันออกพรรษา เริ่มต้นด้วยท่านั่งยอง ท่าคุกเข่า และท่ายืน โดยระหว่างประกอบพิธีกรรมเจ้าพิธีจะเป็นผู้นำบทสวดสรรเสริญคุณ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ท่าละ3รอบ จากนั้นจะต่อด้วยการเวียนเทียนรอบเจดีย์จำนวน3รอบ จึงเป็นอันเสร็จพิธีการไหว้เจดีย์ไฟในค่ำคืนวันออกพรรษา นอกจากจะเป็นการบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์แล้ว ยังมีความเชื่ออีกว่าการนำเทียนที่ทำขึ้นมาเองโดยมีจำนวนไส้เทียนมากกว่าอายุเจ้าของ1เส้น1ปีนั้น ถือเป็นการต่อชะตาชีวิตให้กับตนเองเพื่อความเป็นสิริมงคล และให้ผ่านพ้นจากสิ่งไม่ดีไม่ร้ายทั้งปวง ซึ่งปกติอีกกิจกรรมสำคัญที่มักจะพบเห็นในคืนวันออกพรรษาคือการปล่อยโคมลอย โดยชาวบ้านจะร่วมกันทำโคมลอยปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้า ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ด้วยคติความเชื่อของชุมชนที่เชื่อว่า การปล่อยโคมลอยและโคมไฟนั้น เป็นการส่งเทวดาอารักษ์กลับขึ้นสู่สวรรค์ หลังจากได้ทำหน้าที่ลงมาช่วยปกปักรักษาชาวบ้าน ให้รอดพ้นปลอดภัยจากเหตุเพศภัย จากพวกปีศาจในช่วงเข้าพรรษา และยังเป็นการปล่อยทุกโศก สิ่งอัปมงคลทั้งหลาย ให้ลอยไปกับโคมได้ด้วย
ปู่ย่าตายายเขาเล่าว่าถ้าเกิดว่าเรา มาทำบุญหรือว่ามัน มากราบไหว้เจดีย์ไฟปีละครั้งแล้วเราจะ พ้นจากโรคเจ็บไข้ได้ป่วยครับแล้วก็เราจะโชคดีตลอดไปเหมือนกับเราสะเดาะเคราะห์แบบอายุเราจะถึงคราวแล้วก็มาจะผ่านไปได้ครับ แล้วก็จะไม่มี ว่าอะไรมารร้ายอะไรไม่มีมาแต่ต้องเราหรือว่าจะไม่มีใครมา ทำให้ชีวิตเราแบบไปไม่ถูกที่อะไรเนี่ย ถ้าเกิดเราไปไหนไม่ถูกก็เราจะมีคนที่พาเราไปให้ถูกเพราะว่าเราสิ่งที่ไม่ดีมันพ้นไป เหมือนกับว่าเราเผาไปกับไฟนี่แหละ
เนี่ย
จากกรณีมีนักท่องเที่ยวนำสติกเกอร์มาแปะตามเสาไฟและปีนขึ้นไปติดป้ายบอกทางบ้านปีล็อก กรมทางหลวงห้ามนักท่องเที่ยวกระทำการดังกล่าว เนื่องจากทำลายทรัพย์สินของราชการ จากกรณีในโลกโซเชียลกลุ่มที่นี่ทองผาภูมิ ได้มีการลงเรื่องราวพร้อมกับข้อความที่ว่ากรณีมีนักท่องเที่ยว เอาสติกเกอร์ไปแปะตามเสาไฟ ป้ายบอกทางพีคสุดๆ คือ ปีนขึ้นไปบนโครงเหล็ก เพื่อเอาสติกเกอร์ไปแปะบนนั้น เอาจริงๆ มันไม่สร้างสรรค์เลยนะครับ เป็นการแสดงออกในทางที่ผิดๆ แล้วมันจะเกิดการเลียนแบบ ล่าสุดเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันที่ 7 ตุลาคม 2568 นายอภิลักษ์ทศพร หัวหน้าหมวดทางหลวงทองผาภูมิ เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว จากกรณีมีนักท่องเที่ยวนำสติกเกอร์มาแปะตามเสาไฟ และปีนขึ้นไปติดป้ายบอกทางบ้านปีล็อก ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถึงก่อนหน้าวัดเขื่อนวชิราลงกรณ์ มีนักท่องเที่ยวแวะถ่ายรูปป้ายบอกทาง บ้านปีล็อกกลายเป็นจุดเช็คอิน ก่อนเดินทางไปเที่ยวบ้านอีตองอีก 63 กิโลเมตร 399 โค้ง ซึ่งทางหมวดทางหลวงทองผาภูมิได้รับทราบและเห็นเรื่องราวดังกล่าวที่ลงในโลกโซเชียลแล้ว ตอนนี้กำลังสั่งทำป้ายขึ้นมา ห้ามปีนและติดสติกเกอร์แปะตามเสาไฟฟ้า และติดบนป้ายบอกทาง เนื่องจากเป็นการทำลายทรัพย์สินของราชการและผิดพระราชบัญญัติทางหลวง การติดสติกเกอร์บนป้ายจราจรหรือในเขตทางหลวงผิดกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติทางหลวงพุทธศักราช 2535 มาตรา 38 และ 47 ผู้กระทำอาจต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เนื่องจากการกระทำดังกล่าวอาจทำให้ป้ายไม่ชัดเจน เป็นอันตรายต่อการขับขี่ และก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ ทั้งนี้จะไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ และขอเตือนนักท่องเที่ยว ห้ามนำสติกเกอร์แปะตามเสาไฟ และปีนขึ้นไปตามป้ายบอกทางบ้านปีล็อก เนื่องจากเกรงกลัวเกิดอันตรายต่อนักท่องเที่ยว และยังสกปรกอีกด้วย กรมทางหลวงเตรียมเปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์ M81 ครบ 8 ด่านครั้งแรก เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนช่วงวันหยุดยาว วันนวมินทรมหาราช ระหว่างวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาถึงวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา วันที่ 8 ตุลาคม 2568 กรมทางหลวงประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook ของกรมทางหลวง ระบุว่ากรมทางหลวงขานรับนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงคมนาคมภายใต้การกำกับดูแลของนายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่มุ่งยกระดับโครงข่ายคมนาคมของประเทศให้มีความสะดวกปลอดภัย และช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน ประกาศเปิดทดลองให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 81 สายบางใหญ่กาญจนบุรีมอเตอร์เวย์ M81 ตลอดสายระยะทาง 96 กิโลเมตร โดยไม่เก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางระหว่างวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาถึงวันอังคารที่ 14 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา เพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางช่วงวันหยุดยาวเนื่องในวันนวมินทรมหาราช มอเตอร์เวย์ M81 นับเป็นโครงข่ายทางหลวงพิเศษที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ โดยจะช่วยยกระดับคมนาคม ขนส่งและโลจิสติกส์ของประเทศให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจชุมชน และแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในภาคตะวันตกได้แก่ จังหวัดนนทบุรี นครปฐม ราชบุรี และกาญจนบุรี อีกทั้งยังเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางสู่ภาคใต้ ช่วยบรรเทาความหนาแน่นของการจราจรบนถนนกาญจนาภิเษกและถนนเพชรเกษมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้การเดินทางของประชาชนมีความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยมากยิ่งขึ้นสำหรับการเปิดทดลองให้บริการในครั้งนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่เปิดให้ประชาชนใช้บริการครอบคลุมครบทั้ง 8 ด่านได้แก่ ด่านบางใหญ่ ด่านนครชัยศรี ด่านศรีสะทอง ด่านนครปฐมฝั่งตะวันออก ด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ด่านท่าม่วง ด่านท่ามะกา และด่านกาญจนบุรี ทั้งนี้เนื่องจากปัจจุบันมอเตอร์เวย์ M81 อยู่ระหว่างการดำเนินการติดตั้งงานระบบ จึงเปิดทดลองให้บริการเฉพาะรถยนต์4ล้อเท่านั้น และกำหนดความเร็วไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ใช้ทาง กรมทางหลวงขอความร่วมมือผู้ใช้ทางโปรดศึกษาข้อมูลการเดินทาง ตรวจสอบสภาพรถยนต์ให้พร้อมใช้งาน และปฏิบัติตามกฎจราจร ป้ายแนะนำ ป้ายเตือน รวมถึงคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยสูงสุดตลอดการเดินทาง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง สายด่วนกรมทางหลวง หมายเลขโทรศัพท์ 1586 มอเตอร์เวย์ Call Center โทร 1586 กด 7 มอเตอร์เวย์ M81 Call Center โทร 092 280 8181 หรือติดต่อตามข้อมูลข่าวสารได้ทางเว็บไซต์ www.motorway.go.th ทหารเมียนมาส่งเครื่องบิน Y-12 ทิ้งระเบิดชุมชนบ้านทิกิร่วม 30 ลูก เบื้องต้นอยู่ระหว่างตรวจสอบ ส่วนชายแดนการไร้ผลกระทบแต่ผู้อพยพเริ่มทยอยหลบภัยที่ไม้กระดก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาวันที่ 8 ตุลาคม 2568 ทหารเมียนมาได้ส่งเครื่องบินรุ่น Y-12 บินมาทิ้งระเบิดที่บริเวณชุมชนบ้านทิกิ ประเทศเมียนมาที่ตั้งอยู่ติดกับชายแดนด่านถาวรบ้านพุน้ำร้อนหมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีอย่างหนัก เบื้องต้นได้ยินเสียงระเบิดดังประมาณ 30 ลูก โดยเครื่องบินลำดังกล่าวได้บินวนอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง เบื้องต้นยังไม่มีรายงานความสูญเสียแต่อย่างใด โดยกองกำลังกะเหรี่ยงพลน.4 กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง KNLA อยู่ระหว่างการสำรวจ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบมาถึงประชาชนชาวไทย ที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนแต่อย่างใด ขณะเดียวกันอำเภอเมืองกาญจนบุรีรายงานว่าเครื่องบินรบทหารเมียนมาทำการทิ้งระเบิดบริเวณหมู่บ้านทิกิอำเภอเมตตาจังหวัดทวาย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาตรงข้ามด่านชายแดนบ้านพุน้ำร้อน หมู่ที่ 12 ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีระยะห่างจากชายแดนประมาณ 1-2 กิโลเมตรเสียงระเบิดที่ดังขึ้นนับได้ประมาณ 27 ลูกจากการตรวจสอบยังไม่ส่งผลกระทบต่อฝั่งไทยแต่มีประชาชนชาวเมียนมาอพยพมาอยู่บริเวณด่านพรมแดนบ้านพุน้ำร้อนจุดไม้กระดกจำนวนมากเพื่อรอการอพยพข้ามมาฝั่งไทยซึ่งมีหน่วยงานด้านความมั่นคงฝ่ายไทยดูแลความเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลาขณะนี้สถานการณ์ยังไม่สิ้นสุดหากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปทหารชุดเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีลาดตระเวนพบบุหรี่เถื่อนกลางสวนยางมูลค่าเปรียบเทียบปรับกว่า 4.5 ล้านบาท เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2568 พลตรีณัฐพงษ์อัศวินวงศ์ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 ในฐานะผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีร่วมบูรณาการกับนายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่าจะมีการลักลอบนำบุหรี่หนีภาษีจากบริเวณชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเข้ามายังพื้นที่ตอนในจึงได้สั่งการให้พันเอกพนศักดิ์เพรียวพานิชผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 29 ในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีพร้อมด้วยพันเอกปิยเนตรภัทรศาสวัตวงศ์รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีร่วมกับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 134 สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีและฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีทำการลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายไม่ให้เข้าไปยังพื้นที่ตอนในต่อมาเวลา 14 นาฬิกาขณะที่เจ้าหน้าที่ กำลังลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณสวนยางบ้านไร่อ้อยหมู่ที่ 9 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีสังเกตพบวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นสิ่งของผิดกฎหมายวางอยู่ในสวนยางดังกล่าวจึงเข้าทำการตรวจสอบอย่างละเอียดพบบุหรี่หนีภาษีรวมทั้งสิ้น 5,000 ซอง 500 คอตตอนบรรจุอยู่ในกล่องลังกระดาษห่อหุ้มด้วยถุงขยะสีดำซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าคนร้ายนำมาวางไว้เพื่อรอให้บุคคลผู้ถูกว่าจ้างลักลอบนำบุหรี่หนีภาษีดังกล่าวเข้าไปยังพื้นที่ตอนในแต่เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพบเสียก่อน โดยมูลค่าเปรียบเทียบราคาค่าปรับของสรรพสามิตเป็นเงินกว่า 4,500,000 บาท หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จึงนำของกลางทั้งหมดส่งสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่กาญจนบุรีสาขาอำเภอสังขละบุรีเพื่อดำเนินการตามกฎหมายและขยายผลต่อไป